สวัสดีค่ะอาจารย์ชีวานารยาศรีตุลนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะให้ความรู้ในเรื่องของคู่เลข 0440 นะคะคู่เลขนี้นะจัดว่าเป็นคู่เลขเสียก่อนบอกไว้เลยใครเขามาฟังนะคะใครที่มีคู่เลขนี้ในเบอร์โทรศัพท์นะต้องฟังหรือฟังเผื่อเพื่อนเผื่อแฟนเผื่อคนรอบข้างก็ได้ใครที่มีคู่เลขนี้นะก่อนที่จะฟังนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะก็ฝากกด Subscribe ช่องดวงชีวาให้จันวาด้วยแล้วก็มีอีก2ช่องทางนะคะคือทางเพจดวงชีวาและ IG chewa_59 นะคะฝากด้วยนะคะใครที่อยากได้เบอร์มงคลค่ะเบอร์ดีเสริมดวงเสริมตามสายงานอาชีพให้ตรงจุดที่สุดนะคะก็ปรึกษาสั่งซื้อทางไลน์อาจารย์ชีวานะคะใครที่อยากได้กระเป๋าเสริมดวงชีวาเสริมด้านของการเงินโชคลาภลายเดียวค่ะลายนี้เลยอ่ะโอเคค่ะในส่วนของคู่เลข0440นะคะเลข0มฤตยูค่ะเลข4ดาวพุธนะคะคู่นี้ส่งผลในทางที่ไม่ดีนะส่งผลเสียนะคะก็หลายเรื่องเหมือนกันนะหลายเรื่องมากๆเลยใครที่มีคู่เลขนี้ก็ลองฟังดูนะคะว่าคุณเจอเหตุการณ์เหล่านี้ไปแล้วหรือยังนะคู่เลขนี้เนี่ยหลักๆเลยจะส่งผลเสียในด้านของคำพูดเพราะอะไรเพราะดาวพุธคือดาวเกี่ยวกับคำพูดการสื่อสารการติดต่อนะคะและดาวมฤตยูเนี่ยมาส่งผลเมื่อโคจรอยู่กับดาวพุธนะคะหรือว่ามีคู่เลขนี้แหละในเบอร์โทรศัพท์ปุบปับฉับพลันเกี่ยวกับดาวพุธทีนี้คนก็จะงงว่าเอ๊ะส่งผลปุบปับฉับพลันแล้วทำไมถึงตีไปในทางที่ไม่ดีคืออย่างนี้ค่ะมฤตยูเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปรปรวนนะแปรปรวนมากนะคะก็คือถ้าเขาจะส่งผลดีเนี่ยก็ต่อเมื่อคุณทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างภาษาเป็นทูตเป็นครูสอนภาษาต่างประเทศเนี่ยอาจจะดีอยู่ดีนะในด้านของการงานนะคะเกี่ยวกับการใช้คำพูดที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะแต่ว่าถ้าเป็นงานที่ใช้คำพูดทั่วๆไปที่ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเลยเช่นเป็นเซลล์เป็นคนค้าขายหรือว่าแบบทำงานออฟฟิศพนักงานทั่วไปใครก็ตามอ่ะที่คุณใช้คู่เลขนี้แล้วไม่ได้ทำงานโดยตรงที่ติดต่อต่างประเทศต้องมีการใช้ภาษาตลอดเวลาไม่เหมาะที่จะใช้เลขคู่นี้นะเข้าใจก่อนนะคะเพราะว่ามฤตยูเนี่ยก็หมายถึงต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนไกลอะไรเงี้ยนะอ่ะโอเคทีนี้ค่ะส่งผลในด้านของการสื่อสารในด้านของการเจรจาในด้านของการติดต่อก็จะเกิดผลปุบปับฉับพลันแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นไปในทิศทางที่ไม่ดีและนะยิ่งใครที่พูดจาไม่ดีใช้คำพูดในทางที่ไม่ดีพูดจารุนแรงหยาบคายอะไรเงี้ยยิ่งหนักกว่าเดิมยิ่งส่งผลเสียมากๆคือกำลังจะบอกว่าบางคนอาจจะพูดหยาบคายแล้วขึ้นไงคนกลับมองว่าน่ารักเป็นคนพูดตรงๆเป็นคนแบบพูดหยาบแล้วดูแบบน่ารักยังติดตามได้แต่ถ้าคนที่ใช้คู่ 0440 นะคะพูดหยาบคายยิ่งดูแย่คนก็ยิ่งไม่ติดตามคือแบบคนไม่ชอบคนเกลียดนะคะเหมือนไม่ค่อยหนักแน่นในคำพูดคนไม่ค่อยเชื่อถือในคำพูดของคุณใครก็ตามที่มีคู่เลขนี้นะคนจะไม่เชื่อถือในคำพูดนะคะก็เหมือนคำพูดไม่ค่อยมีพลังพูดอะไรไปคนก็ไม่เชื่อถือคนไม่คล้อยตามคนไม่อินกับคำพูดของคุณนะคะดังนั้นค่ะก็ใครที่มีคู่เลขนี้ส่งผลเสียมากในด้านของคำพูดพูดเจรจาค้าขายเป็นเซลล์ก็แบบขายไม่ได้อะคุณพูดน้ำไหลไฟดับคุณพูด พูดแบบเต็มที่เลยนะคือคุณพูดแบบสุดพลังคุณก็แบบขุดสรรหามาพูดมาขายแต่คนก็ไม่ซื้อง่ายๆอ่ะคนไม่ซื้อนะคะคนไม่อินกับคำพูดนะกับสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณนำเสนอไปเลขคู่นี้ห้ามมีเลยสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับเซลล์ค้าขายหรือการใช้คำพูดนะแต่ย้ำอีกรอบไม่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างประเทศนี่เป็นข้อยกเว้นนะต้องเข้าใจก่อนทีนี้ค่ะนอกจากนี้แล้วเนี่ยมักจะส่งผลในด้านของสุขภาพช่องปาก เป็นร้อนในบ่อยมีแผลในปากบ่อยนะคะคือเดี๋ยวก็ต้องเจ็บปากอย่างเงี้ยมันจะมีเหตุของมันหรือทอนซิลอักเสบนะคะเจ็บคอไอหลอดลมอักเสบคือจะมีปัญหาเกี่ยวกับช่องปากแล้วก็ลำคอเป็นหลักนะสำหรับคนที่มีคู่เลขนี้ค่ะแล้วก็เป็นคนปากเสียอย่างที่บอกเมื่อกี้นะเป็นคนที่ปากเสียปากไวพูดอะไรไม่ยั้งคิดพูดอะไรที่แบบไม่คิดให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนที่จะพูดปากไม่ดีนะไม่มีใครชอบนะยังหมายถึงการเดินทางกระทันหันปุบปับฉับพลันคนที่ใช้เลขคู่นี้เนี่ยก็จะมีการเดินทางที่แบบเหมือนเร่งด่วนอ่ะมีเหตุฉับพลันให้ต้องเดินทางกระทันหันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ตลอดเวลาหรือว่าอยู่บ่อยๆก็จะเป็นอะไรที่แบบกระทันหันแล้วก็มักจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ใหญ่นะไม่ได้แบบอุบัติเหตุใหญ่โตแต่มักจะเป็นอุบัติเหตุแบบเล็กๆน้อยๆมีการเฉี่ยวชนขับรถเบียดกันให้แบบหงุดหงิดอะปวดหัวต้องมาเจอรถคันนี้ขับเบียดอะไรอย่างเงี้ยนะคือให้ปวดหัวในระหว่างทางมักจะดึงดูดกรณีแบบนี้เข้ามาด้วยแล้วก็มักจะต้องเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝันเจอกับเรื่องแปลกๆชีวิตก็จะเจอกับเรื่องตกอกตกใจอยู่พอสมควรนะมักจะผิดหวังต้องเจอเรื่องเศร้าเสียใจโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะต้องระวังว่าจะถูกหลอกคนที่เข้ามาหาคุณโดยเฉพาะผู้หญิงต้องบอกก่อนว่าผู้หญิงเนี่ยต้องระวังผู้หญิงที่มีคู่เลขนี้นะคะคุณมักจะถูกเพศตรงข้ามเข้ามาหลอกลวงเข้ามาหาผลประโยชน์จากคุณต้องเปลืองเนื้อเปลืองตัวเสียตัวง่ายเสียใจง่ายคนที่มีคู่เลขนี้นะสำหรับผู้หญิงเหมือนแบบเหมือนจะรู้ทันแต่ก็ไม่ทันใจอ่อนยอมง่ายเสียตัวง่ายนะคะให้กับเพศตรงข้ามทำอะไรไม่ได้อึดอัดเก็บกดนะคะ ได้แต่แบบเศร้าเองเสียใจเองไม่กล้าบอกใครก็อายคนอ่ะเนาะที่เราแบบยอมเขาง่ายเชื่อเขาง่ายนะเสียทั้งตัวเสียทั้งใจเสียทั้งเงินนะสำหรับผู้หญิงที่มีคู่เลขนี้อ่ะต่อถ้าเป็นเพศชายมีคู่เลขนี้นะคะสิ่งที่ต้องระวังมากๆหน่อยเป็นเรื่องของการพบเจอคนแปลกหน้าคนแปลกหน้าหรือคนลักษณะแปลกๆเพี้ยนๆเช่นโรคจิตวิปริตวิตถารพวกเนี้ยค่ะอาจจะแบบว่าหาเรื่องคุณหรือแบบทำให้คุณเนี่ยวุ่นวายปวดหัวกับคนพวกนี้เจอโรคจิตบ่อยเจอคนแบบบ้าๆเพี้ยนๆบ่อยไม่ว่าจะตามข้างทางตามถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละคุณที่เป็นผู้ชายต้องระวังคนแปลกๆคนบ้าคนเป็นประสาทพวกนี้จะนำความเสื่อมเสียนำความเดือดร้อนมาให้คุณโอเคนะสรุปแล้วค่ะในส่วนของคู่เลขนะคะคู่เลขมฤตยูพุธนะคะ0440นะคะอาจารย์วาก็ขอให้ความรู้ให้ความหมายไว้เท่านี้ก็ถือว่าหนักนะถือว่าเยอะแล้วนะความหมายนะผลเสียนะก็ประมาณนี้ค่ะใครที่มีคู่เลขนี้ในเบอร์โทรศัพท์ค่ะควรเปลี่ยนเลยอย่าคิดเยอะอย่ามัวแต่ลังเลนะคิดมากตัดสินใจไม่ได้ตัดสินใจไม่เด็ดขาดงงงงวยงวยปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อหลงหลงลืมลืมมันมีอารมณ์นี้นะ กำลังจะบอกว่าไม่ต้องคิดเยอะคิดไปปวดหัว เปลี่ยนเบอร์ทีเดียวจบคุณจะเป็นคนใหม่ที่มีสติมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นไม่ฟุ้งซ่านไม่เวินเวอร์นะโอเคค่ะหรือถ้าใครไม่มีคู่เลขนี้แต่เห็นเพื่อนมีญาติมีก็อย่าลืมแนะนำนะคะว่าควรเปลี่ยนนะแนะนำสิ่งดีๆให้เขานะเขาดีเราก็สบายใจโอเคว่าก็ตามนี้ปรึกษาสั่งซื้อเบอร์มงคลกับอาจารย์ชีวะแอดไลน์ค่ะ